ซินแสบาร์โค้ดชีวิตผมเออริยพลสวัสดีครับเดือนกรกฎาคมนี้เรามีดาวใหญ่ที่ไม่เคยย้ายมาก่อนในรอบเจ็ดปีเลยนะครับก็คือดาวมฤตยูนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่ามฤตยูนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะให้ผลร้ายมากกว่าผลดีนะแปลว่าทุกคนไม่มีใครรอดพ้นอย่างแน่นอนนะครับโชคดีมากๆที่ท่านได้ฟังในคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมเองได้ทำคลิปแยกดาวมฤตยูต่างหากเอาไว้แล้วนะครับแต่นี่ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนนะครับก็จะได้ฟังรวมไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครลืมไปแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับก่อนจะฟังกันนะครับแน่นอนครับคุณต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนนะครับลัคนาราศีไม่ใช่ราศีนะครับราศีแบบทั่วไปจะใช้เพียงแค่วันที่และเดือนครับอันนั้นคือแบบทั่วไปนะครับแต่ที่นี่เราใช้ลัคนาราศีครับเพราะเราต้องใช้เวลาเกิดมาเป็นตัวตัดสินครับว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีอะไรครับแปลว่าคุณเกิดเดือนอะไรคุณก็สามารถเป็นได้ทุกลัคนาราศีครับและการที่คุณเกิดกี่โมงนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวบอกนั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสามารถที่จะรู้ได้เพียงแค่คุณแอดไลน์ครับแอดซินแส Z I N Z A E ครับจากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็กดโค้ดแนะนำนะสี่ห้าหกนะครับเพื่อที่จะได้รู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องเมื่อรู้แล้วค่อยมาเริ่มฟังกันเลยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับลัคนาราศีกรกฎครับดาวดวงแรกเลยนะครับที่ย้ายเข้ามานะก็แน่นอนครับเปิดฉากมาต้นเดือนก็เจอมฤตยูก่อนเลยครับหรือว่าหมายเลขศูนย์นั่นเองครับซึ่งปกติแล้วนะจะย้ายทุกๆเจ็ดปีนะนี่ถือว่าเป็นปีที่พวกเราโชคดีกันมากเลยนะครับเพราะว่าเราได้มีโอกาสได้ลิ้มลองรสชาตินะครับของหมายเลขศูนย์ย้ายกันนะอ่าปีนี้ก็เป็นปีที่เขาจะมาชิมลางนะครับการย้ายในครั้งนี้เนี่ยย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งโชคลาภครับแล้วก็จะส่งผลตั้งแต่วันที่เจ็ดกรกฎาคมอยู่ไปจนถึงวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับก็ใช้เวลาอยู่นี่ประมาณห้าเดือนนะก่อนที่จะย้ายกลับไปนะแล้วก็ค่อยกลับมาใหม่แล้วทีนี้กลับมาอยู่นานละแต่ตอนนี้มาชิมลางกันก่อนสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับการที่มฤตยูมาทับโชคลาภนะบอกได้เลยว่าอาจจะมีโชคแบบไม่น่าเชื่อนะหรือว่าไม่คาดคิดมาก่อนอ่ะเอออย่างบางคนนี่อาจจะถึงขั้นถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเลยนะครับนะอันนี้แน่นอนแหละมันอยู่ที่พลังบุญของแต่ละคนคงคงเป็นไปไม่ได้นะถ้าเราทำชั่วมาทั้งชีวิตแล้วก็หวังว่าดาวมฤตยูย้ายเข้ามาแล้วเราจะมาถูกรางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะผมบอกได้เลยว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับหรือถ้าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยแสดงว่าอดีตชาติเนี่ยคงทำดีมาเยอะมากจริงๆนะซึ่งถ้าชาตินี้เกิดมาแล้วเสือกมาทำชั่วอีกนะครับอันนี้ก็ก็ไม่ไม่ไม่เหมาะสมนะครับผมรู้สึกว่าไม่สมควรนะแต่ว่าถ้าทำดีมาอยู่แล้วนะครับผมอวยพรดีใจด้วยนะครับแล้วก็ขอให้คุณได้โชคก้อนใหญ่จริงๆนะครับนะสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะสิ่งที่มันจะทำให้เกิดโชคได้นะครับดาวมฤตยูเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับพวกกรรมเก่าอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไงก็ตามเนี่ยอย่าหยุดการทำบุญนะครับการบำเพ็ญเพียรภาวนา นะครับหรือว่าการให้ทานนะครับหรือว่าการมีเมตตากับคนที่ด้อยกว่าเรานะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเป็นบุญทั้งหมดเลยนะแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับเราด้วยนะครับซึ่งดาวมฤตยูเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยมันให้ผลไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าการที่เข้ามาในตำแหน่งแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มีบุญเก่าสะสมไว้เนี่ยโอกาสจะได้โชคเนี่ยน้อยมากๆแล้วถ้ามีดาวอยู่ในช่องช่องนี้ด้วยนะครับยิ่งทำให้ได้โชคน้อยลงไปอีกนะแล้วเผลอๆเนี่ยจะได้เรื่องไม่ดีไม่ดีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะพูดเจาะลึกลงไปแล้วว่า เลขในช่อง สิบเอ็ดนาฬิกาเนี่ยคุณมีเลขหรือเปล่ามีดาวหรือเปล่านะครับซึ่งมฤตยูเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีเลขหนึ่งนะก็จะเป็นศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งแปลว่าคู่ปิดทองหลังพระนะอ่าอันนี้แปลว่าโชคคุณอาจจะ วับหายไปหรือว่ามันมันไม่เปิดเผยอะเนอะหรือได้โชคแบบลับๆอ่าอันนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วถ้ามีเลขสองอยู่จะเป็นคู่ศูนย์สอง ศูนย์สอง อันนี้แปลว่าคู่ใจอ่อนนะครับอันนี้ก็ระวังว่าได้โชคแบบเพราะความช่วยความสงสารของเราหรือว่าไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วแล้วเขาก็ตอบแทนกลับมาโดยที่เราไม่คาดคิดนะอันนี้ก็เป็นไปได้นะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเลยก่อนจะช่วยใครเนี่ยพิจารณาดีๆก่อนดีกว่านะเกิดช่วยไปแล้วเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนี้ไม่ดีนะนะแล้วเดี๋ยวจะมาโทษกันได้ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เดือดร้อนนะถ้าเราไม่ได้ลำบากจนเกินไปถ้าเราไม่ได้เคร่งเครียดว่าให้เขาไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องมาคืนภายในเวลานั้นเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยนะผมแนะนำนะอย่าให้เลยนะไม่จำเป็นนะจะว่าเราใจดำก็ให้ให้เขาว่าไปเถอะนะหรือว่าจะว่าเราใจร้ายก็ไม่เป็นไรนะครับเรายอมใจร้ายดีกว่าเราบาดเจ็บเองนะจริงป่ะถ้าเห็นด้วยกับผมนะครับคอมเมนต์กันมานะครับถ้าเป็นเลขสามนะครับจะเป็นคู่ศูนย์สาม ศูนย์สามแปลว่าคู่ เจ้าอารมณ์นะครับอันนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับโชคลาภจะหายไปเพราะความหงุดหงิดกังวลใจหรือว่าความ ออกโทสะของเรานั่นเองนะครับหมายเลขสี่แล้วก็จะเป็นศูนย์สี่แปลว่าคู่นักสืบนะครับอันนี้เนี่ยอาจจะถูกฉกหรืออาจจะถูก คนอื่นเนี่ยแย่งโชคไปก็ได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับศูนย์ห้าเป็นคู่เก่งเรื่องยากนะครับถ้ามีเลขห้าอยู่นะอันนี้อาจจะได้โชคแบบไม่คาดคิดโดยที่เราไม่คิดมาก่อนว่าเออมันจะมันมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โอกาสที่จะได้มันน้อยมากๆนะครับแต่ก็ยังอุตส่าห์มาได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับหกอยู่ตรงนี้จะเป็นคู่เงินรั่วนะครับอันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าโชคจะหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเงินรั่วเนาะเงินรั่วความรักมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับศูนย์เจ็ดคือคู่วิตกกังวลนะครับอันนี้ก็อาจจะได้โชคมาก็จริงแต่ได้ความเครียดมาแถมด้วยนะครับนะศูนย์แปดนะครับก็เป็นคู่คิดการใหญ่นะเลขคู่นี้ก็จะหมายถึงการที่เรามองอะไรหรือว่าพยายามที่จะทำอะไรในในลักษณะของการหวังผลแบบมากๆในใน ไม่ใช่ระยะเวลาสั้นๆหรือระหว่างที่จะได้ผลลัพธ์เนี่ยเผลอๆเนี่ยอาจจะถูกคนดูหมิ่นดูแคลนดูถูกได้ด้วยนะครับก็ต้องระวังนิดนึงสำหรับเลขเก้านะครับก็จะเป็นศูนย์เก้านะศูนย์เก้าก็จะแปลว่าคู่เหนือธรรมชาตินะครับก็ได้โชคมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะอันนี้ก็ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นพวกทูตผีวิญญาณนะคุณก็ลองดูว่าคุณมีอะไรที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเหล่านี้ไหมนะครับอ่านี่ก็เป็นดาวดวงแรกเท่านั้นเองนะครับผมเจาะลึกให้ค่อนข้างละเอียดก็เพราะว่าผม รู้สึกว่าดาวมันไม่ได้ย้ายบ่อยๆสำหรับดาวดวงนี้นะก็อยากให้คนที่มีโอกาสมาฟังนะครับก็ได้ข้อมูลที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามคุณจะดูว่าคุณมีเลขอะไรหรือเปล่าเนี่ยคุณต้องไปดูที่ตำแหน่ง สิบเอ็ดนาฬิกาด้านในนะครับแต่สำหรับคนที่ไม่มีเลขนะครับก็ไม่ต้องไปกังวลมากนะมันก็จะเกิดเรื่องราวตามที่ผมพูดเริ่มต้นไปนะครับก็คือทำบุญไว้นะก็มีโอกาสได้โชคเช่นเดียวกันดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวพุธหรือว่าหมายเลขสี่นั่นเองนะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง เก้านาฬิกานะครับตำแหน่งนี้เนี่ยอยู่ถึงวันที่ตั้งแต่วันที่สิบสองกรกฎาคมครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเลยนะตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งตัวตนนะเป็นตำแหน่งช่องราศีกรกฎเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขสี่เนี่ยดาวพุธเนี่ยมันเรื่องการสื่อสารเรื่องการเอ่อเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับเรื่องของการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเมื่อมันมาทับตัวตนแบบนี้ก็แปลว่าคุณจะพูดเก่งขายเก่งเป็นพิเศษนะครับได้ติดต่อกับผู้คนมากขึ้นนะครับมีโอกาสได้พบปะผู้พูดคุยกับคนมากหน้าหลายตานะหรือมีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับได้งานใหม่ก็ได้หรือว่าได้ทำสัญญาข้อตกลงอะไรบางอย่างที่คุณไม่ได้คิดมาก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นความหมายโดยทั่วไปสำหรับเลขสี่ที่จะเข้ามาอยู่ในช่องตัวตนนะทีนี้ผมจะพูดเจาะลึกแล้วนะถ้าไม่มีเลขคือจบแค่เมื่อกี้โอเคไหมแต่ถ้ามีเลขนะเจาะลึกกันลงไปว่ามีเลขอะไรนะครับเอาสั้นๆง่ายๆคือควรจะต้องรู้เลขที่เป็นคู่ศัตรูกับคู่มิตรก่อนนะครับคู่ศัตรูของหมายเลขสี่เนี่ยก็คือหมายเลขแปดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสี่มาเจอแปดแบบนี้ไม่ดีนะแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับก็มีโอกาสที่สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือจะมีโอกาสพลิกแพลงนะครับจากโอกาสใหม่ๆกลายเป็นโอกาสดับนะครับจากได้ติดต่อพบปะผู้คุยพูดคุยกับคนนะครับแปลว่าพูดคุยเหมือนกันแต่พูดคุยไปแล้วเนี่ยไม่ได้อะไรกลับมานะครับกลายเป็นเรื่องเอ่อที่จับต้องอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะในทางกลับกันนะครับถ้ามีดาวคู่มิตรอยู่ดาวคู่มิตรของหมายเลขสี่ดาวพุธเนี่ยก็คือดาวจันทร์หรือว่าหมายเลขสองนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าเขาไปเจอดาวที่เขาชอบกันนะแล้วคู่นี้แปลว่าคู่เป็นที่รักนะครับก็จะช่วยให้หลายๆอย่างหลายๆเรื่องเนี่ยมันราบรื่นไปด้วยดีนะด้วยความ เสน่หานั่นเองนะเสน่หานะก็คือแบบนั้นนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีหมายเลขอื่นอยู่ล่ะในตำแหน่งเก้านาฬิกามันมาเจอกับสี่มันก็จะเป็นไปตามความหมายเฉพาะนะครับซึ่งตรงนี้เองอะครับผมมีหนังสือที่ชื่อว่าบาร์โค้ดชีวิตอ่านลิขิตจากดวงดาวนะครับก็มีขายอยู่ในร้านหนังสือชั้นนำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น บี ทู เอส ร้านนายอิน ซี เอ็ด Book คิโนคุนิยะนะครับคุณก็สามารถไปสอบถามแล้วก็หาซื้อดูได้เป็นหนังสือปกแข็งพิมพ์สีสีกระดาษอาร์ตอย่างดีราคาเพียง สามร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นในนั้นจะมีคู่เลขทุกๆดาวเลยนะครับก็สามารถที่จะหาซื้อหาอ่านกันได้นะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขหกครับหมายเลขหกจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง สิบนาฬิกาครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ แปด สิงหาคมนะครับสำหรับช่องช่องนี้นะก็เป็นช่องความเสียหายครับซึ่งเลขหกเนี่ยคือเรื่องของเงินเรื่องของความรักเมื่อเงินกับความรักมาเข้าช่องความเสียหายแน่นอนครับเรื่องที่เสียหายก็คือเรื่องเงินนั่นเองนะครับเก็บเงินไม่อยู่หมุนเงินไม่ทันมีเรื่องต้องใช้เงินมีเหตุปัจจุบันทันด่วนทำให้ต้องมีรายจ่ายนะถ้าเป็นในแง่ของความรักนะครับก็ความรักมีปัญหาความรักอาจจะต้อง ปิดบังเลิกลานะหรือว่า ถ้าใครเป็นคนโสดบางทีอาจไปแอบรักแอบชอบนะแล้วปรากฏว่าไปรู้ว่าเขามีแฟนแล้วเขาตกลง เขาตกลงมอบหัวใจให้คนอื่นไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะคือทำใจนิดนึงนะคุณก็คุณก็คงจะต้องทำใจสักนิดนึงอ่ะนะมันเป็นดาวมันให้ผลนะครับตามสถิตินะครับ อ่ะทีนี้ มันจะมีรายละเอียดที่เจาะลึกลงไปเหมือนเดิมก็คือต้องดูว่ามีดาวอะไรในช่องช่องนี้ซึ่งเราก็ต้องไปดูในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ว่าเรามีดาวอะไรในช่อง สิบนาฬิกานะครับถ้ามีเลขสามอยู่เป็นดาวคู่มิตรกันอย่างเงี้ยอาจจะความเสียหายอาจจะน้อยหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นคู่เสน่ห์นะครับแต่ถ้าเกิดมีเลขเจ็ดอยู่นะซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันแบบนี้เนี่ยเสียหายแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับเสียหายแบบ เรียกว่าปัจจุบันทันด่วนนะครับแล้วก็ไม่ทันที่จะแก้ไขอะไรได้เลยนะครับอันนี้อันตรายมากๆนะก็ขอเตือนเอาไว้นะครับให้ระมัดระวังนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับผมว่าดีที่สุดเลยนะครับก็คือการที่คุณเนี่ย กดติดตามช่องซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกๆดาวย้ายที่ผมจะมาบอกเล่าในทุกๆเดือนแบบนี้เลยนะครับรับรองว่าฟังแล้วมีความรู้แถมว่ามีสติด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้คำศัพท์หรือคำพูดที่ฟังยากๆฟังแล้วต้องแปลไทยเป็นไทยนะครับผมตั้งใจทำช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนฟังได้รู้เรื่องนะผู้ใหญ่ฟังได้เด็กฟังดีนะครับมีความรู้ก็ฟังรู้เรื่องไม่มีความรู้ก็ฟังเข้าใจนะครับแบบนั้นดาวดวงต่อไปนะครับก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับหรือว่าดาวอาทิตย์นั่นเอง จะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง เก้านาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมครับช่องนี้ก็เป็นช่องตัวตนนะครับย้ายเข้ามาตามหมายเลขสี่ดาวพุธนะเพราะฉะนั้นในจักรวาลก็จะเกิดพลังงาน หนึ่งสี่ ในช่องช่องนี้นะครับซึ่ง หนึ่งสี่ เนี่ยเป็นความหมายที่ดีนะก็เป็นความหมายที่แปลว่าคู่ฉลาดหลักแหลมนะครับอ่ะแต่ทีนี้หนึ่งมันเข้าตัวตนแบบนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นครับหนึ่งเข้าตัวตนหนึ่งเนี่ยหรืออาทิตย์เนี่ยมันหมายถึงความโดดเด่นกล้าตัดสินใจมีความมั่นใจในตัวเองมีความเป็นผู้นำนะครับเมื่อเข้าตัวตนใครโดดเด่นครับเราโดดเด่นนะครับเราเป็นผู้นำเรากล้าตัดสินใจอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมครับมันไม่ได้ยากเลยนะครับเรื่องพวกนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่เคยเรียนมาก่อนนะครับแล้วฟังช่องนี้นะครับผมว่าไม่ยากฟังแล้วเข้าใจรู้เรื่องนะครับนะคุณก็มีโอกาสได้เป็นผู้นำมีโอกาสได้ตัดสินใจบางอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับแน่นอนส่งผลให้คุณมีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยนะครับคุณจะมีความกล้าคิดกล้าทำนะครับมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังเลยก็คือความใจร้อนบางอย่างไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ทันใจคุณคุณก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดนะครับนะโดยเฉพาะคนที่มีดาวอยู่ในช่องนี้หรือในตำแหน่งนี้นะครับถ้าเป็นเลขสามนะถือว่าเป็นคู่ศัตรูของหมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์นะครับเลขสามเป็นดาวอังคารอาทิตย์กับอังคารเนี่ยคือเขาไม่ถูกกันนะว่างั้นเถอะถ้าเป็นคนง่ายๆก็คือคอมเมนต์กันอะเห็นกันเจอกันเนี่ยคือไม่พูดดีใส่กันแน่นอนมีแต่มองนะแล้วก็แบบเผลอๆบางทีเผลอๆมีการลงไม้ลงมือกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอันนี้มีโอกาสเสียหายได้ต้องใจเย็นๆตั้งสตินะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีหมายเลขห้าอยู่นะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าหมายเลขห้าเนี่ยคือดาวคู่มิตรนะเป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลขหนึ่งนะครับก็จะเป็นคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะเข้ามาทับตัวตนแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนนะครับผู้ใหญ่เนี่ยใส่พานขึ้นหิ้งมาให้เลยนะครับเนี่ยเพียงแค่คุณตอบตกลงเซเยสเท่านั้นนะครับทุกอย่างง่ายราบรื่นฉลุยผู้ใหญ่เปิดทางไว้ให้หมดแล้วอันนี้ถือเป็นของดีนะเนี่ยเวลาเรามีดาวอะไรอยู่ในช่องไหนเนี่ยนะครับเราทุกคนเนี่ยสามารถรับอานิสงส์ผลบุญจากสิ่งที่เราเคยทำมาในอดีตนั่นเองนะครับแต่บางครั้งบางทีมันเป็นดาวที่เป็นศัตรูกันน่ะก็แสดงว่าเราเนี่ยก็ทำบาปทำกรรมสะสมมาในอดีตเช่นเดียวกันนะดาวมันก็จะมาให้ผลแบบนี้นะครับผมอธิบายอย่างเงี้ยนะผมเชื่อว่าหลายคนฟังถ้าเข้าใจนะครับจะเข้าใจวงจรการทำงานของกฎแห่งกรรมโดยอัตโนมัติเลยครับเห็นไหมครับว่าผมพูดเนี่ยผมไม่ได้มีพานพุ่มดอกไม้อะไรที่เป็นเรื่องเหลือเชื่อเลยนะมันเป็นเรื่องสถิติเท่านั้นล้วนๆเลยนะครับอันนี้คุณก็ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะปิดท้ายนะครับปิดท้ายด้วยดาวดวงสุดท้ายก็คือดาวพุธนะครับเดือนนี้เนี่ยดาวพุธมีการเดินแบบวิปริตนะครับก็คือเดินเร็วนะปกติดาวพุธเนี่ยจะใช้เวลาในการเดินแต่ละช่องเนี่ยสามสิบวันแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยย้ายไปแล้วเมื่อตอนต้นเดือนใช่ไหมครับอันนี้มาย้ายต่ออีกนะครับตอนปลายเดือนนะก็คือดาวพุธย้ายเข้าตำแหน่งแปดนาฬิกาครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมไปจนถึงวันที่ยี่สิบสิงหาคมนะครับก็เข้ามาในช่องนี้เป็นช่องการเงินครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ แสดงว่าเงินเนี่ยได้มาจากการพูดคุยเจรจาตกลงนะครับแล้วก็อาจจะมาจากช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ได้นะครับใครทำธุรกิจหรือใครทำงานประจำก็แล้วแต่นะครับแล้วเราเป็นคนลัคนาราศีกรกฎแล้วได้มาฟังแบบนี้นะสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับพยายามพาตัวเองนะไปเกี่ยวข้องอะไรกับโลกออนไลน์นะโดยเฉพาะการขายการ ประชาสัมพันธ์สร้างแบรนด์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เรามีโอกาสได้เงินไงครับและนี่คือเราทำงานตามพลังงานของดาวโดยที่ไม่ไปขัดกับดาวนะมันยิ่งจะส่งผลมากยิ่งขึ้นไปอีกเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับอ่ะเลขสี่อีกนิดนึงนะครับเลขสี่เป็นศัตรูกับเลขแปดจำได้ไหมครับแล้วก็เป็นมิตรกับเลขสองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูว่าในช่องช่องนี้เนี่ยตำแหน่งแปดนาฬิกาเรามีเลขอะไรครับถ้าเรามีเลขแปดอยู่นะก็แปลว่าระวังนิดนึงการเงินเนี่ยอาจจะโดนเบี้ยวได้นะเพราะฉะนั้นเวลาเก็บเงินหรือว่าเวลาทวงเงินหรือว่าเวลาไปส่งงานเนี่ยขอรับเงินสดก่อนแล้วค่อยมอบหมายมอบงานให้เขานะถ้ามีเลขสองอยู่อันนี้โอเคไม่เป็นไรคุยกันรู้เรื่องนะคุยกันแล้วเนี่ยทุกอย่างราบรื่นนะครับก็พอจะไว้ใจได้ในระดับหนึ่งนะแต่ผมก็ไม่อยากให้คุณประมาทนะเออนี้แถมให้นิดนึงนะสี่ชอบอะไรบ้างนะครับสี่ชอบหนึ่งนะครับสี่ชอบเอ่อห้านะครับสี่ชอบหกนะครับอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรามีดาวที่ผมบอกไปนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีละนะซึ่งซึ่งมันเป็นช่องการเงินด้วยมันสำคัญนะครับก็เลยพูดละเอียดนิดนึงเอาละครับถ้าฟังแล้วยังงงนะครับเอาอย่างนี้ทำตามที่บอกนะฟังดีๆเปิดไลน์กดปุ่มเพิ่มเพื่อนกดค้นหาใส่ แอท ซินแส แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี กดเพิ่มเพื่อนกดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วก็ใส่โค้ดแนะนำสี่ ห้า หกเพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรีสามสิบวันชัดเจนไหมเนี่ยทำตาม step แบบนี้รับรองทำได้แน่นอนนะครับทีนี้ถ้าเกิดใครเคยใช้แล้วไม่ต้องกดซ้ำเพราะว่ามันไม่ให้กดซ้ำอยู่แล้วนะครับคุณน่ะจะต้องไปกดปุ่มแจกวันผ่านระบบนะก็คือกดเข้าระบบไปก่อนแล้วมันจะมีปุ่มแจกวันอยู่ตรงกลางคุณก็กดแล้วคุณก็กดรับวันดูคลิปวิดีโอผมนิดนึงผมจะมีคลิปสอนวิธีการใช้งานคุณก็ค่อยๆกดฟังฟังจบคุณก็กดรับวันมันมีทั้งหมดสิบบรรทัดสิบหัวข้อเนาะคุณก็จะได้วันเพิ่มฟรีหนึ่งอีกสิบวันนะครับนะได้วันเพิ่มฟรีอีกสิบวันนะครับทีนี้ระบบผมเนี่ยคุณสบายใจได้อย่างหนึ่งคือผมไม่ได้เก็บชื่อนามสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรศัพท์อีเมลบัตรเครดิตบัตรประชาชนคุณแปลว่าผมไปตัดเงินคุณไม่ได้ถึงเวลามันหมดอายุแล้วเนี่ยมันอยู่ที่คุณละว่าคุณอยากใช้ต่อไหมถ้าคุณเห็นประโยชน์อยากใช้ต่อคุณมีสองทางเลือกนะครับทางเลือกหนึ่งก็คือสายบุญสายบุญคือไม่ต้องใช้เงินนะแล้วทำยังไงล่ะไม่ต้องใช้เงินก็กดปุ่มแชร์แล้วแชร์ให้เพื่อนใช้ถ้าเพื่อนใช้ ลงทะเบียนสำเร็จเพื่อนได้ใช้ฟรีสามสิบวันเราอ่ะจะได้วันเพิ่มนะครับหนึ่งคนเนี่ยเราได้สองวันสองคนเราได้อีกสามวันสามคนเราได้อีกห้าวันยี่สิบคนอ่ะสิบคนนะครับคนที่สิบเนี่ยเราได้อีกยี่สิบวันเลยนะครับอันนี้เราก็จะได้วันแบบมาใช้ได้สบายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากยุ่งกับใครมันมีประโยชน์เห็นแล้วแหละรู้ละแม่นด้วยนะจ่ายไหวคุณก็เลือกจ่ายตามแพ็กเกจมีตั้งแต่แพ็กเกจสัปดาห์รายเดือนครึ่งปีหนึ่งปีนะครับอันนี้ก็ไปกดดูในแอปพลิเคชันได้เลยนะทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมและทีมงานเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสตินะครับเพราะเราใช้สถิติจากดวงดาวเพื่อให้คุณมีสตินั่นเองนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา